อินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่2นะคะ ชนิดที่2เนี่ยนะคะจะเป็นนะคะอินทิกรัลไม่ตรงแบบนะคะที่นะคะช่วงของการอินทิเกรตเนี่ยนะคะมีขอบเขตนะคะแต่ว่าตัวถูกอินทิเกรตนะคะหรือฟังก์ชันเนาะ ฟังก์ชัน f นะคะไม่ต่อเนื่องนะคะที่จุดปลายนะคะคือนะคะเป็นกรณีที่2แล้วเนาะเราจะเป็นเขาจะเป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบนะคะชนิดที่2นะคะในกรณีที่ฟังก์ชัน f เนี่ยไม่ต่อเนื่องที่บางจุดนะคะไม่ต่อเนื่องที่บางจุดนะคะทีนี้ไม่ต่อเนื่องที่บางจุดในที่นี้คืออะไรบ้างนะคะคือนะคะอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่2นะคะจะเป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบนะคะที่นะคะตัวถูกอินทิเกรตหรือฟังก์ชัน f นะคะไม่ต่อเนื่องนะคะที่จุดปลาย A นะคะจุดปลาย B นะคะหรือนะคะจุดซึ่งอยู่ระหว่าง A กับ B ค่ะนะคะหรือจุดที่อยู่ระหว่าง A กับ B นะคะโดยที่นะคะเราจะเริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนนะคะคือฟังก์ชัน f จะไม่ต่อเนื่องนะคะที่จุดปลาย A ค่ะนะคะโดยที่นะคะนิยามของเขานะคะเขาบอกไว้ว่าถ้า f นะคะไม่ต่อเนื่องที่จุดปลาย b นะคะแต่ว่าต่อเนื่องที่ทุกจุดในช่วง a ถึง b นะคะแล้วก็อินทิกรัลไม่จำกัดเขตนะคะคืออินทิเกรต f(x) dx จาก a ถึง b จะนิยามโดยนะคะอันนี้นะคะถ้า f ไม่ต่อเนื่องที่จุดปลาย a ก่อนนะคะเราจะนะคะนิยามนะคะอินทิเกรต f(x) dx จาก a ถึง b นะคะเท่ากับนะคะลิมิตนะคะเมื่อ s เข้าใกล้ a ทางขวาหรือ s เข้าใกล้ a ทางบวกนะคะแล้วก็อินทิเกรตนะคะจาก s ถึง b f(x) dx นะคะตอนนี้นะคะตัวปัญหาของเราคืออะไรนะคะตัวปัญหาของเรานะคะคือ a ตัวปัญหาของเราคือ a นะคะ step แรกนะคะครูบอกแล้ว step แรกคือเอาลิมิตเข้ามาช่วยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราเปลี่ยน a นะคะเป็นตัวแปรตัวใหม่นะคะในที่นี้นะคะเราใช้ s นะคะเปลี่ยน a เป็น s พอเปลี่ยน a เป็น s ปั๊บนะคะเราจะต้อง take limit นะคะเมื่อ s เข้าใกล้ a นะคะแต่ทีนี้นะคะ s เข้าใกล้ a นะคะ s จะต้องเข้าใกล้ a ทางขวาค่ะ s จะต้องเข้าใกล้ a ทางขวาทำไม s ถึงต้องเข้าใกล้ a ทางขวานะคะถ้าเราพิจารณานะคะช่วงของการอินทิเกรตนะคะช่วงของการอินทิเกรตเนี่ยนะคะเรามีแค่นะคะช่วง a ถึง b ค่ะนะคะเรามีนะคะช่วงของการอินทิเกรตนะคะแค่จาก a ถึง b เท่านั้นค่ะนะคะเรามีแค่จาก a ถึง b เท่านั้นนะคะนอกเหนือจากตรงนี้นะคะเราไม่พิจารณานะคะเรามีช่วงของการอินทิเกรตแค่ a ถึง b นะคะทีนี้เมื่อ s จะเข้าใกล้ a S จะเข้าใกล้ A S จะเข้าใกล้ A ได้แค่ทางเดียวค่ะ คือทางขวาของ A นะคะ S จะเข้าใกล้ A ได้ทางเดียวนะคะ คือทางขวาของ A นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ทางขวาของ A ทางขวาของ A คืออะไรนะคะ คือนะคะเข้าใกล้ A ทางบวกค่ะนะคะ คือเข้าใกล้ A ทางบวกทางขวามือนะคะ ก็คือเข้าใกล้ A ทางบวกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เลยนะคะจะ ต้องเปลี่ยนนะคะ อินทิกรัล f(x) dx นะคะจาก a ถึง b นะคะเป็นนะคะลิมิตนะคะเมื่อ s เข้าใกล้ a ทางบวกนะคะแล้วก็อินทิเกรตจาก s ถึง b f(x) dx นะคะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะคือ ถ้าลิมิตหาค่าได้นะคะแสดงว่าอินทิกรัลลู่เข้านะคะแต่ถ้าลิมิตหาค่าไม่ได้นะคะแสดงว่าอินทิกรัลลู่ออก นะคะหาค่าได้ก็คือเป็นค่าคงที่นะคะหรือเป็นตัวเลขนะคะแล้วก็หาค่าไม่ได้ก็คือเป็นบวกหรือเป็นลบ infinity นะคะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันนะคะเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่2เนี่ยนะคะ เราจะนะคะไม่เจอช่วงของการอินทิเกรตที่เป็นบวกหรือเป็นลบ infinity นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอโจทย์นะคะเราจะต้องเช็คนะคะว่าฟังก์ชันที่โจทย์ให้มาเนี่ยนะคะ เป็นฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องไหมนะคะแล้วก็นะคะอย่าลืมนะคะว่าในกรณีที่ฟังก์ชันที่เขาให้มาเป็นเศษส่วนเวลาที่เราจะเช็คนะคะว่านะคะเขาเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องไหมนะคะเราจับตัวส่วนไปเท่ากับ0นะคะแล้วก็หาค่า x นะคะ เราจะเริ่มต้นที่นะคะตัวอย่างที่นะคะตัวอย่างแรกนะคะของอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่2นะคะ ตัวอย่าง 6.6 จงหาค่าของอินทิเกรต1ส่วน square root x dx จาก0ถึง1นะคะ สังเกตนะคะว่าณตอนนี้นะคะช่วงของการอินทิเกรตไม่มีบวกหรือลบ infinity แล้วนะคะช่วงของการอินทิเกรตนะคะเป็น0กับ1พอเป็น0กับ1นะคะเราก็นะคะจะต้องนะคะสังเกตนิดนึงนะคะว่าสังเกตว่าอะไรนะคะถ้าเรานะคะ สังเกตสักนิดนึงนะคะว่านะคะ1นะคะส่วนด้วย square root x ตัวนี้ค่ะนะคะ1ส่วนด้วย square root x นะคะถ้าครูจับนะคะตัวส่วนนะคะถ้าครูจับตัวส่วนมาเท่ากับ0นะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะได้นะคะครูก็จะได้1ส่วนด้วย square root x ตัวนี้นะคะขอโทษค่ะเราก็จะได้นะคะ square root x ถูกไหมครูจับแต่ตัวส่วนนะ square root x เท่ากับ0นะคะนั่นแปลว่า x ต้องเท่ากับ0ถูกไหมคะ x เท่ากับ0เสร็จแล้วช่วงของการอินทิเกรตของเรานะคะคือช่วง0ถึง1 0 ถึง 1 นะคะ แสดงว่าอะไรนะคะ แสดงว่าตัวปัญหาของเรานะคะ คือ x เท่ากับ 0 นะคะ เพราะว่า x เท่ากับ 0 เนี่ยนะคะทำให้ตัวส่วนเท่ากับ 0 พอทำให้ตัวส่วนเท่ากับ 0 แสดงว่า ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 1 ส่วน square root x ก็เลยไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 0 นะคะ อันนี้เป็นวิธีการหานะคะค่า x ที่ทำให้ฟังก์ชัน f(x) ไม่ต่อเนื่องนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือให้เราจับตัวส่วนมาเท่ากับ 0 นะคะ เสร็จแล้วเราแก้สมการหาค่า x นะคะ แล้ว x ที่ได้นะคะจะต้องเป็น x ที่อยู่ในช่วงของการอินทิเกรตด้วยนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะคือช่วง 0 ถึง 1 แล้ว 0 ก็คือเป็นจุดปลายช่วงพอดีเลยนะคะอ่ะอันนี้คือนะคะเราแอบทดเลขหรือเราแอบคิดในใจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เวลาที่เราทำจริงๆนะคะ เวลาที่เราทำจริงๆ เราก็จะเริ่มต้นที่นะคะ ตรงนี้เลยค่ะนะคะ เขียนไว้สักนิดนึงนะคะว่าเนื่องจากนะคะ f(x) เท่ากับนะคะ1ส่วน square root x dx ไม่เกี่ยวนะคะ เด็กๆ dx ไม่เกี่ยวนะคะ เราเอาแค่เฉพาะตัวนี้ค่ะ นะคะ ตัวนี้คือ f(x) ของเราค่ะนะคะ เนื่องจากนะคะ f(x) เท่ากับ 1 ส่วน square root x นะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ต่อเนื่อง นะคะ ที่ x เท่ากับ 0 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 0 แสดงว่าอะไรนะคะ แสดงว่านะคะอินทิเกรตจาก 0 ถึง 1 นะคะ 1 ส่วนด้วย square root x แล้วก็ dx นะคะ ตัวปัญหาของเราคืออะไร ตัวปัญหาของเราคือ 0 ค่ะ ตัวปัญหาของเราคือ 0 พอตัวปัญหาเป็น 0 ปั๊บ แสดงว่าเขาเป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบและ พอเป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบนะคะ เราก็ขั้นตอนแรก step แรกเอาลิมิตมา ถูกไหมคะ เสร็จแล้วก็อินทิเกรต เปลี่ยน 0 เป็น s เปลี่ยน 0 เป็น s ก็เป็นอินทิเกรตจาก s ถึง 1 1 ส่วนด้วยนะคะ square root x แล้วก็ dx หลังจากนั้นนะคะ เราจะต้อง take limit นะคะ เมื่อ s เข้าใกล้นะคะ s เข้าใกล้อะไรนะคะ s เข้าใกล้ 0 แต่ 0 ทางไหนนะคะ s เข้าใกล้ 0 ทางไหนนะคะอ่ะ เรามีนะคะช่วงของการอินทิเกรตก็คือแค่ 0 ถึง 1 นะคะ เราจะเขียนเป็นแผนภาพแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใช้วิธีการจำก็ได้นะคะอ่ะ0ถึง 1 นะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้นะคะ เข้าใกล้ 0ปึ๊บเข้าใกล้ 0 เนาะ แสดงว่านะคะเราต้องเข้าใกล้ 0 ทาง ขวาหรือทางบวกค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็ต้องเป็น 0 ทางบวก นะคะอ่ะหลังจากนั้นเราอินทิเกรตค่ะเด็กๆนะคะ เราอินทิเกรตนะคะ ตรงนี้ลิมิตก็คงเดิมลิมิตคงเดิมนะคะ เสร็จแล้ว integrate 1ส่วน square root x นะคะ เด็กๆรู้ว่านะคะ1ส่วน square root x ก็คือ 1 ส่วน x ยกกำลังเศษ1ส่วน2ถูกไหมคะ เราก็ตีกลับขึ้นไปนะคะ เป็น x ยกกำลังลบเศษ1ส่วน2นะคะ แสดงว่านะคะเราจะต้อง integrate นะคะ x ยกกำลังลบเศษ1ส่วน2ค่ะ นะคะ เราต้อง integrate x ยกกำลังลบ1ส่วน2นะคะ จาก s ถึง1นะคะ integrate x ยกกำลังลบ1ส่วน2ตัวนี้ทุกคนได้อยู่แล้วล่ะ นะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะ x ยกกำลังพอ integrate ปั๊บเราจะได้เป็น x ยกกำลังลบ1ส่วน2บวก1ถูกไหมคะ ส่วนด้วยลบ1ส่วน2บวก1นะคะลบ1ส่วน2บวก1นะคะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนด้วย1ส่วน2นะคะ ก็คือนะคะ ตีกลับขึ้นไปกลายเป็น2ถูกไหม เราก็จะได้เป็นนะคะ2 x ยกกำลังเศษ1ส่วน2ค่ะนะคะ หรือนะคะเราจะเปลี่ยน x ยกกำลัง1ส่วน2เป็น square root x ก็ได้นะคะ ก็เป็น2 square root x นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ขอขีดแยกตรงนี้ไว้เนาะนะคะ ว่าเราเป็นทดเลขนะคะ เราก็จะได้ตัวนี้ค่ะเป็นนะคะ2 square root x ค่ะเด็กๆนะคะ แล้วก็จาก s ถึง1นะคะ เสร็จแล้วเราหาอินทิกรัลจำกัดเขตค่ะ เป็นลิมิตเมื่อ s เข้าใกล้0ทางขวา นะคะ แทนค่าเลยนะคะ แทนค่า x ด้วย1นะคะ2คูณกับ square root 1นะคะ square root 1ก็ได้1อ่ะ นะคะ ต้องเขียนไหมอ่ะ ไม่ต้องเนาะก็เป็น2นะคะ แล้วก็ลบด้วย2นะคะ square root s ค่ะ นะคะ เราก็ take limit นะคะ take limit นะคะลิมิตของค่าคงที่ได้ค่าคงที่ เพราะฉะนั้นลิมิตของ2ก็จะได้2ถูกไหมคะ แล้วก็นะคะตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ เวลาที่เรา take limit เมื่อ s เข้าใกล้0นะคะ s เข้าใกล้0ทางขวานะคะ ทางขวาทางบวกเนี่ยนะคะ เราเวลาเรา take limit นะคะ เราแทน s แค่0นะคะ เด็กๆเนาะแทนแค่0นะคะ ไม่ใช่เอา 0.1 ไปใส่นะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะ ลบด้วย2คูณด้วย0นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้เท่ากับ2พอได้เท่ากับ2นะคะครูขอเขียนต่อตรงนี้เลยนะครูไม่มีที่นะคะ ดังนั้นนะคะอินทิกรัลลู่เข้าค่ะ ดังนั้นนะคะอินทิกรัลลู่เข้าค่ะ นะคะ ต่อ